สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็มาเว้าให้ฟังค่ะ บ่ได้ บ้านก็บ่ค่อยได้ลงคลิป เพราะว่าโทรศัพท์บ่ดี ย่างหลายก็บ่ได้ มันปวดแล้วมันขัด แต่ว่ามื้อนี้มันก็บ่ปวดปานใด แต่ว่าเวลาเราย่างแหมค่ะ ย่างนี่ เวลาเราเดิน ตรงนี้มันจะขัด มันตึง มันตึงแล้วมันจะเดินยาก เดี๋ยวนี้มันตึง มันตึงรัดขา แล้วมันทำให้ขาเราเล็กลง มันตึง แต่เดินมากก็ไม่ได้ เดินมากก็ไม่ได้ มันไม่ปวดมากเหมือนเดิม มันเดินหลายก็บ่ได้เด้จ้า มันบ่ได้ปวดหลาย มันบ่ได้ปวดหลายคือเก่า แต่ว่ามันเฮ็ดให้ขารัดเข้า รัดเข้า รัดเข้า แล้วมันเจ็บ มันเจ็บ บัดทีนี้มันเจ็บบักคักเลย เพราะว่ากระดูกมันงัด คือจั่งกระดูกมันงัดกันน่ะ ดังกอกแกกกอกแกก มื้อสองสามมื้อที่แล้วมันปวดหลาย ไปหาหมอ หมอว่ามันอักเสบ เพิ่นเอายาแก้อักเสบมาให้ เอายาแก้อักเสบมาให้แล้ว กินแล้วมันก็ไคแหน่ มันดีขึ้นบักหลายเลยแหละ แต่ว่ามันเฮ็ดให้ขารัด ขารัดเข้า รัดเข้า บัดทีนี้มันตึงไหมค่ะ ยามย่างมันก็ เวลาเราเดินมันก็เดินไม่ลากขาเอา แต่ว่าสิเบิ่งอีกว่ามื้ออื่นมื้อฮือไปมันสิเป็นจั่งใดขึ้น มันต้องนั่งนวด นั่งนวดฝ่าเท้าเอาเอง นั่งนวดอยู่จั่งซี้ล่ะค่ะ ฝ่าเท้านี่ต้องนั่งนวดตลอดเลยนี่ เพราะมันตึงหลายก็เลยนั่งนวด นั่งนวดอยู่ฝ่าเท้านี่ ต้องนวดเอาเอง มันตึง มันย่างยากแหม บ่นวดก็บ่ได้ มันย่างบ่ได้ พอมันลงมาฝ่าเท้าเนาะ เราก็ต้องนวด คอยนวดเอา คอยนวดเอาเองนะจ๊ะ บ่มีผู้ใดมานวดให้เฮา เฮาบ่สามารถสิไปร้านนวดได้ ขับรถก็บ่ได้ ต้องนั่งนวดเอง ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งมาติดตาม อ้ายก็เพิ่งเฮ็ดยูทูบ ก็เฮ็ด เฮ็ดบ่ค่อยเป็นดอกจ้า ก็ลงลง ลงลงไป บ่ได้มีการตัดต่ออีหยังทั้งนั้นเลย เพราะว่าเฮ็ดบ่เป็น ลงทางเพจเรียวก็คือกัน ลงไปซื่อๆ ใส่หยังก็บ่ทันได้เป็น ขอบคุณหลายๆ เด้อค่ะ ที่เข้ามาติดตาม ก็สิลงไว้พุ้นล่ะ ให้ลูกมายามใดให้จั่งให้เขาเฮ็ดให้ ให้เขาเฮ็ดให้ เอาหยังใส่แหน่ ในเพจใดกัน เนี่ย ขาทางนี้ ขาทางนี้ มันก็นวดคือ ต้องนวดคือกันเลยค่ะ พอทางนี้มันลงน้ำหนักหลาย น้ำหนักมันสิหลายกว่าทางนี้ มันก็เบิ่งเมื่อวานหม่องนี้ไข่บักใหญ่ แข็ง แข็งบักคักเลยเด้อจ้ะ เพราะว่านี่มันตึงเนี่ย เห็นบ่ มันแข็ง เวลามันตึงมาก ตรงนี้มันตึง มันก็ทำให้ตรงนี้แข็งโป๊กเลย มื้อนี้ก็เอาน้ำร้อน เอาน้ำร้อนมาแช่ขาไว้ มาแช่เท้า น้ำร้อนมาแช่เท้าไว้ประมาณ 20 นาที โอ้ย